สวัสดีครับพี่น้องและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่คำเทศนาชุดมารีคริสต์มาส มารีเป็นมารดาของพระเยซูคริสต์และก็เป็นหนึ่งในตัวละคร ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในช่วงคริสต์มาส เธอแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท ความกล้าหาญ ความเข้มแข็ง และความเชื่ออันยิ่งใหญ่ของเธอ ในช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนของชีวิต ขอให้เราที่จะมองและเลียนแบบชีวิตของมารี เมื่อเราเฉลิมฉลององค์พระเยซูคริสต์ ในวันคริสต์มาส ก็เป็นการดีใช่ไหมครับ ที่เราจะไว้วางใจพระเจ้า ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หรือในสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราไม่เข้าใจ ดังนั้นเป้าหมายของคำเทศนาในสามสัปดาห์นี้นะครับ ก็ให้เราที่จะไว้วางใจในพระเจ้าในทุกสถานการณ์ แม้ว่าเราจะไม่มีคำตอบก็ตาม ขอพระเจ้าอวยพระพรและขอสุขสันต์วันคริสต์มาส และต้อนรับวันปีใหม่ด้วยครับ สวัสดีครับ